สบายดี LT Vision ลาวคาดอีก ยี่สิบสี่ ปี ถึงเก็บกู้ระเบิดอเมริกันได้หมดประเทศ แคทเธอรีนเฟือง รองหัวหน้าสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ประจำสปป.ลาวได้เยี่ยมชมปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดตกค้าง ตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีน ในพื้นที่บ้านเตาปูน เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน ร่วมกับท่านประเดิมพร สนธนี รองรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ในฐานะรองประธานผู้ประจำการคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาระเบิดตกค้างในลาว และท่านสมใจอุ่นจิต รองเจ้าแขวงสาละวัน ท่านรักษาการผู้อำนวยการโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติ ได้กล่าวรายงานภาพรวมของการทำงานในช่วงที่ผ่านมาครับ ซึ่งมีปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดตกค้างอยู่ใน เก้า แขวง ได้แก่หลวงพระบาง หัวพัน เสียงขวาง คำม่วน สวรรณเขต สาละวัน เซกอง จำปาสัก และอัตตปือ โดยแต่ละแขวงล้วนมีหน่วยงานและเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดประจำอยู่ ที่ผ่านมาครับโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติได้มีการกำหนดพื้นที่อันตรายหรือบ้านอันตราย ซึ่งมีระเบิดตกค้างที่จำเป็นต้องเก็บกู้ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน เฮกตาร์ หรือ เก้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ผลการปฏิบัติงานถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถสำรวจและเก็บกู้ระเบิดได้แล้วประมาณ สองหมื่น เฮกตาร์ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ คิดเป็นสัดส่วน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือพื้นที่ซึ่งต้องสำรวจและเก็บกู้อีกกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน เฮกตาร์ หรือประมาณ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ รักษาการผู้อำนวยการโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติได้กล่าวครับ ว่าพื้นที่อันตรายที่เหลืออยู่ คาดว่าต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบสี่ ปี จึงจะสำรวจและเก็บกู้ระเบิดได้ทั้งหมด สำหรับบทบาทของหน่วยงานโครงการเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติที่ประจำอยู่ในแต่ละแขวง นอกจากปฏิบัติการสำรวจและเก็บกู้ระเบิดแล้ว ยังต้องประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ให้รับรู้ถึงอันตรายและผลร้ายของระเบิดตกค้าง เพื่อให้ประชาชน โดยเฉพาะเด็กเล็กต้องระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้มีรายงานครับว่าช่วงสงครามอินโดจีนระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ลาวเป็นประเทศที่ถูกสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดลงมาหนักที่สุดในโลกเมื่อเฉลี่ยต่อจำนวนประชากร แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี